ท่านผู้ชมครับทางด้านของจังหวัดระยองลงนาม MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนน มุ่งขับเคลื่อนรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์เป็นประธานในการลงนาม MOU ร่วมกับพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง นายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมปลัดจังหวัดระยอง นายอัธยานนท์อุทัย ปภระยอง นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนน ในการร่วมกันรณรงค์สวมใส่หมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร และขับขี่รถย้อนศร พร้อมทั้งมีการส่งมอบหมวกนิรภัยจำนวน หนึ่งร้อย ใบ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนให้กับประชาชน โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ แล้วก็มีการปล่อยแถวขบวนรถจักรยานยนต์ รณรงค์สร้างความตระหนักให้แก่ประชาชนในการสวมใส่หมวกนิรภัยตลอดเวลาขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ครับ ซึ่งในการลงนาม MOU ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อควบคุมกำกับร่วมกันรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรในองค์กรปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางถนน โดยให้ถือปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวัน และเป็นหน้าที่บุคลากรขององค์กรที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเป็นบุคลากรต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดี และร่วมกันสร้างกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่สวมใส่หมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟ ไม่ขับย้อนศร มีวินัยจราจรและปฏิบัติตามกฎหมายกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และหน่วยงานมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจัง กับผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อเป็นการสร้างกระแสการรับรู้ สร้างความตระหนัก และกระตุ้นเตือนด้านความปลอดภัยทางถนนแก่ทุกคนอีกด้วยครับ